หมิงหมิงมาแล้วจ้า แม่ แม่นั่นมันซอมบี้กับค้างคาวนี่
จริงด้วยพี่หมิงเฮ้ยทำไมมันเยอะแยะจังเลยอ่ะพี่หมิง
ไหนอะ ห้ามหายใจ
ห้ามหายใจเฮ้ยมันไม่ อะไรอ่ะห้ามหายใจด้วยนะป๊า
จริงเหรอแม่
ใช่
ไหนลองดูซิเขากำลังเดินมาแล้วพี่หมิงเดินไปทำไม
เขาบอก
ออกมาออกมา
สำรวจ
ห้ามหายใจอุ้ยมันยากนะแบบเนี้ย
เอาไหนไหนถ้างั้นลองช่วยหมิงดูสักตั้งสิป๊า
ไอ้ที่ห้ามหายใจนี่คือน้ำมันเหม็นเหรอลูก เหรอ ฮะน้ำมันเหม็น
ซอมบี้
น้ำที่ ซอมบี้เอาก็นึกวามันเหม็นนี่นี่
เฮ้ยป๊าไม่ได้ยินเหรอ่
เงียบเงียบหยุดหายใจหยุดหายใจ
เงียบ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 หยุดหายใจ
พี่หมิงอย่าไปมันจะตก
หยุดหายใจแล้วลูกหยุดหายใจหยุดหายใจห้ามขยับเผื่อซอมบี้เขาจะเดินผ่านเราไปเอง
ได้ไป
เฮ้ยพี่หมิงซอมบี้กับค้างคาวอ่ะเขาออกมาทำอะไรกันเต็มเลยอ่ะลูก
ก็เหมือนจะวันฮาโลวีนเลยเนี่ย
ฮะ
อะไรนะ
มันใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วแม่
อ๋อเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองป๊ามันใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วอ่ะค้างคาวกับซอมบี้ก็เลยออกมากันเต็มเลย
อุ้ยใช่ใช่แม่แต่ว่าเขาจะทำอะไรพวกเราไหมล่ะ
แม่ก็เฮ้
ฮะทำ
ซอมบี้มันจะกัด
กัด แล้วทีนี้เราก็จะกลายเป็นซอมบี้นะ อุ้ยเราจะอยู่ทำไมเราหัวไปจากตรงนี้ก่อนเร็ว
ถ้างั้นน่ะเราแอบตรงนี้กันก่อนดีกว่าลูกเผื่อว่าเจ้าซอมบี้กับค้างคาวอ่ะ เขาจะ เสียงใครกรี๊ดอ่ะ
อุ้ยหรือว่าเขาจะโดนซอมบี้จัดการ
หรือว่า แม่ไม่อยากคิดเลยเสียงว่าแต่ว่าตอนนี้คือเสียงใครอ่ะ
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ
คุณเขา หรือว่าคุณเขาจะโดน ซอมบี้กัดป้าโอ้ย
อุ้ยแย่แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะตอนเนี้ยเด็กๆอ่ะต้องอยู่ในอันตรายแน่นอนเลยแม่ตอนเนี้ยแย่แล้วพี่หมิงทำยังไงดี
เย้
เฮลเฮล เราต้องหาวิธี
มันใช่เวลาหิวไหมเนี่ยป้า
ใช่ต้องช่วยด้วยไงแม่งั้นเราต้องหาวิธีไปช่วยเด็กๆกันแล้วแหละ
โอเคโอเค
ไปเร็ว ไปด้วยเขากำลังมาแล้วอุ้ยแม่ตอนนี้ซอมบี้มาแล้วเรารีบหนีกันก่อนเร็วเร็วเร็ว มาวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาอุ้ยเร็วเร็วเร็วแม่เร็วเร็ว
เดี๋ยวลูกวิ่งก่อนนะ
เขาตามมาแล้วไปเร็วมาแล้วตามมาแล้วเร็วแม่เร็ว
ไม่ไหวแล้วป๊าตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยอุ้ยลูกไปนู่นแล้วเข้าไปในกรงแล้วไปเร็ว
เขาไปในกรงเหรอ
ไปเร็ว
เขามีวิธีจัดการซอมบี้ไหม
อุ้ยพี่หมิงรอดแล้วแต่ว่าแม่คุณเขาไปแล้ว <laughs> มา
แต่แม่เข้าไม่ได้เลยสิป๊า
เฮ้ยแม่ป๋าว่าแม่ต้องหาวิธีหลบเองแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ลูกอะรอดแล้วดูสิเข้ามาแล้วตอนนี้ซอมบี้มากันเต็มไปหมดเลย
แม่มีวิธี
วิธีไหน
ซอมบี้เขาต้องกลัวไม้กางเขน
ไม้กางเขนไหนตอนนี้แล้วแม่จะไปหาไม้กางเขนที่
ป๊า เราทำเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยอุ้ยแม่ฉลาดไหมล่ะป๊า
เหรอ ฉลาดมาก
ดูสิเนี่ยแม่ทำแบบนี้อย่า
ไหนลองดูสิ อันนี้ป้าไม่ใช่ซอมบี้
อะไร แต่ว่าซอมบี้ตอนนี้เข้ามาตรงไหนอะป๊าอ๋อนี่ไงป๊าดูสิ ดูสิป๊าได้
ป้าไม่เห็นที่ว่าจะกลัวเลยแม่หาวิธีอื่นแล้วแหละแต่ตอนนี้
แม่ไม่ได้เอากระเทียมมา
เหรอ งั้นแม่มีพริกไทยไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอเค
พี่หมิงทำยังไงดีอะแม่จะรอดหรือเปล่ากับป้า
อ๋อต้องสวดมนต์
ต้องสวดมนต์บทอะไรอ่ะ
ซอมบี้นะ
อิมีนาสการเรนะ
โอ้โห
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วทำไมลูกทำท่านี้ ลูกจะกลายเป็นซอมบี้
อะไร
เอาก็เห็นลูกทำมางอกมาแงกอยู่ป้าก็นึกว่าหนูจะแปลงร่างเป็นซอมบี้ซะแล้ว
แม่ไม่
อุ้ยแม่
อะไรป๊า
ป๋ารู้วิธีแล้วแหละต้องทำยังไง
ยังไงอะ
ป๋าว่าเราหนีจากที่นี่กันเถอะไปเร็วไปเร็วกลับบ้าน
ไปเลยพี่พิงกลับบ้านกัน
ช่วยลูกอ่าน
เอาเร็วๆสิ
โอ้ออกไม่ได้
ไปเร็ว
เราสงสัยจะรอดแล้วป๊าไปแล้วนะ
ไปเร็ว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 
ลืมกดติดตามช่องอามีมีทีวีนะคะพี่ปุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบุย
ครับ ครับซอมบี้ก็ไม่มีจริงหรอกครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย